สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็มาติดตามภาพแรกกันก่อนนะครับ ภาพแผนที่อากาศตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางนะครับ จากประเทศจีนเนี่ยก็ได้แผ่เข้ามาปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยตอนบนของเรานะครับ ก็ยังคงทำให้วันนี้นะครับ ภาคเหนือของเราเนี่ยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ประมาณร้อยละสาวของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ โดยเราจะมาดูรายละเอียดในส่วนของภาคเหนือตอนบนกันก่อนนะครับ ภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ บางพื้นที่ก็ยังคงมีอากาศร้อนอยู่ในตอนกลางวันนะครับ โดยก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับ ร้อยละสาวของพื้นที่นะครับ แล้วก็ จะมีลักษณะของลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในส่วนของ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ ร้อยละสาวของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีลักษณะของลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดตากกำแพงเพชรนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ อยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของต่ำสุดวันพุธเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ ในส่วนของภาพเตือนภัยวันนี้นะครับ พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางเนี่ยก็ยังคงอยู่ทางซีกตะวันตกของภาคเหนือนะครับ ก็อยู่ในส่วนของแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชรนะครับ ในส่วนของวันนี้เองนะครับ สภาพอากาศก็ยังคงมีลักษณะของ ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอยู่นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับ การอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือว่าบ้านเรือนที่บักแข็งแรงนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน